โจก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ก็ขอขัดนิดนึงละกัน ก็จะมาสอนทุกคนเอาสคริปต์ในช่อง Happy XD นะครับ ก็ใครที่ยังไม่กดติดตามเนี่ยก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ โอเค ก็น้องๆเนี่ยจะมาสอนเอาสคริปต์นะครับในช่องพี่นั่นเองนะครับ ก็สามารถเล่นได้เลยนะครับ ว่าจะเอาสคริปต์ไหนไปเล่นนะครับเนาะก็พี่จะเอาเป็นสคริปต์นี้นะครับ หลังจากที่น้องๆดูคลิปที่พี่ลงใหม่ๆนะครับ ก็กดมาที่นะครับใต้คลิปนะครับ เปิดเพิ่มเติมนะครับ ก็ขึ้นแบบนี้นะครับ มันจะมีคำว่าแจกสคริปต์นะฮะให้ทุกคนเนี่ยกดมาที่คำว่าแจกสคริปต์เข้าใจบ่ แล้วกดเข้ามานะครับ มันก็จะขึ้นแบบนี้นะให้ทุกคนเนี่ยมากดจุด 3 จุดนะ แล้วก็มาเปิดใน Google Chrome กดไปหนึ่งรอบ เข้าใจบ่ แล้วก็มากดคำว่าติดตาม YouTube นะฮะ ก็คือให้กดติดตาม YouTube หนึ่งรอบนั่นเอง ใครที่กดติดตามแล้วเนี่ยก็กดย้อนกลับได้เลยนะสำหรับคนที่ยังไม่กดติดตามเนี่ย ก็ให้กดติดตามแล้วกดกระดิ่งนั่นเองก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะ ก็กดย้อนกลับได้ ก็มาที่นี่เลยนะฮะเว็บไซต์เดิมตอนนี้มันก็จะ unlock เสร็จแล้วนะฮะเราก็สามารถ get link ได้นะ เพื่อเอาสคริปต์เข้าใจบ่แล้วก็กดไปเลยนะฮะสีเขียว นี่นะครับก็คือหน้าตาสคริปต์นะฮะก็สามารถเอาสคริปต์ได้เลยเนาะก็ก๊อปไปเล่นได้เลยนะครับ ประมาณนี้เข้าใจบ่ไลค์กันไปละบ๊ายบาย <laughs> อะไรวะ โอเคครับผมก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ก็วันนี้เดี๋ยวจะมาแจกสคริปต์ map blox fruits เนาะก็วันนี้นะครับมีผลมาแจกเช่นเคยนะครับ ผมก็จะมาแจกผลนะ ซึ่งผมจะมีคำถามนะครับก็คือทำไมชอบเล่น map blox fruits นะครับผมก็จะแจกผลเวนอมนะครับ ก็ใครที่แบบตอบผมแบบถูกใจจริงๆเนี่ยเอาไปเลยนะครับผลเวนอมนะเดี๋ยวผมเนี่ยจะให้ติดต่อมาทาง Discord นะครับเพื่อมาเข้าเซิร์ฟ VP นะครับเพื่อมารับผลเวนอมนั่นเองเนาะก็คำถามก็จะมีอยู่ว่าทำไมน้องๆเนี่ยทำไมถึงชอบเล่น map blox fruits นะครับเนาะก็ตอบมาแบบเบ้อๆเลยก็ได้นะ <laughs> เบ้อๆนะครับทุกคนเออก็ตอบเสร็จปุ๊บเดี๋ยวพี่เนี่ยจะทักไปเลยนะครับในคอมเมนต์นั้นนะก็อย่าลืมตอบคอมเมนต์พี่กลับด้วยนะถ้าไม่ตอบคอมเมนต์พี่กลับก็คืออดไปเลยนะ <laughs> โอเค เดี๋ยวเราเนี่ยจะมารีวิวสคริปต์กันเลยนะครับ ส่วนลิงก์ตัวรันนินจาเดี๋ยวผมแปะไว้ใต้คลิปนะครับ จะมีลิงก์เป็นคลิปสอนดาวน์โหลดตัวรันนินจานะครับ ก็จะวางสคริปต์ไปเลยนะครับ สคริปต์เนี่ยผมก็สอนเอาแล้วนะครับ ก็กดแล้วก็กด run ไปเลยนะครับ ตรงนี้กด run หนึ่งรอบปุ๊บ อันนี้พี่ได้ในเซิร์ฟวีนะทุกคน ก็ค่ายนี้มีชื่อว่ามาม่าฮับนะทุกคน นี่มาม่าฮับนะครับ อัปเดตสินะ น่าจะใช่นะครับทุกคน ปิด UI ได้ปกตินะฮะ shift lock ดิ อันนี้มันเปลี่ยนภาษา โอเค shift lock แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาดูนะครับว่าฟังก์ชันมาม่าฮับมันมีอะไรบ้างครับ ก็เกมหน้าจอขาวครับผม คือเวลามันพิมพ์อะไรสักอย่างของคีย์บอร์ดเกมเนี่ย มันจะทำให้เกิดอาการแบบว่าหน้าจอขาวนะครับ ประมาณนั้นนะครับปึ๊บ โอเค มา เรามาดูฟังก์ชัน Auto Farm นะครับ ว่าทำอะไรบ้างนะ ก็จะมีรูปบ้านนะครับ แล้วก็มี Up Stat นะครับทุกคน ตัวนี้เป็น Q Player นะ Kill player นะครับ แล้วก็อันนี้เป็น teleport แล้วก็อะไรอีก อันนี้เปิดตอนเข้าดัน อ๋อ dungeon นะครับ อันนี้ก็จะเป็น shop นะครับ มาเรามาดูฟังก์ชันแรกนะครับ คือตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้คือเลือกโหมดฟาร์มนะครับ ก็คือฟาร์มเลเวลเนาะ แล้วก็จะมีแบบว่าไม่รับ quest ด้วยนะครับ ประมาณนี้ผมก็เลือกเป็นฟาร์มเลเวลนะครับ แล้วก็อันนี้คืออหย่างวะ <laughs> ไม่รู้อ่ะ ผมเลือกเป็นอันแรกแล้วกันนะครับ อันนี้ก็ผมใช้หมัดเป็นคาราเต้ชาร์กแมน V2 นั่นเอง ส่วนนี้เป็น auto boss นะครับ บอสยังไม่เกิด แล้วก็เปิดฟาร์มตรงนี้ไปเลยนะครับ ปึ๊บนะฮะ มาดูกันนะฮะว่าจะฟาร์มเร็วบ่นะฮะ ประมาณนี้นะครับ ฟาร์มเร็วอยู่นะครับทุกคน นี่นะครับ ก็อันนี้คือความเร็วของเขาแหละนะครับ ก็ประมาณนี้นะของค่ายมาม่าฮับนะครับ เป็นสคริปต์ไม่ต้องหาคีย์ด้วยเด้อนี่นะครับ การฟาร์มก็น่าจะประมาณนี้นะ ปิดไว้ก็ประมาณนี้ ผมมองว่ามันก็ไม่ lag นะครับ ค่อนข้างเล่นง่ายนะของค่ายมาม่าฮับนะครับ ผมเคยรีวิวไปรอบนึงนะ เขามาขอให้ผมรีวิวให้นะอ่ะเดี๋ยวมาดูกันอีกรอบหนึ่งนะครับ นี่นะครับ การฟาร์มก็น่าจะประมาณนี้นะฮะ เหมือนจะตีมอนไม่ค่อยแรงสักเท่าไหร่หรือเป็นพวกเครื่องพี่อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะ น่าจะเป็นพวกเครื่องผมนี่แหละ ก็เลยทำให้แบบว่าตีช้านิดนึงนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามารีวิวฟังก์ชันอื่นนะครับ ปิด auto farm ไว้ก่อน ฟังก์ชันอันนี้ก็ auto boss นะครับ ก็มีบอสเกิดก็คือจะไปตีให้นะ ผมไม่เข้าใจว่า ทำไมมันเลื่อนไวจัง อันนี้ตีบอสโมจิ เปิดไปสิแล้วก็มี auto เสกบอสโมจิด้วยใช่ไหมบอสตาคาตุรีนะครับ แล้วก็ฟาร์ม bone auto ฟาร์มบอสตาคาตุรีก็ประมาณนี้เช่นเคย มันตีข้างล่างอ่ะ ผมว่าผมปรับอะไรสักอย่างมันเลยตีข้างล่างนะ เดี๋ยวเราลองอันนี้ดิ อันนี้คืออันแรก อันที่สองคืออะไรวะ ตีบนหัวเหรอ ไม่น่าใช่นะ อันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ อันนี้ต้องขอโทษด้วยเด้อสำหรับคนพัฒนาสคริปต์เนาะ อันนี้ก็คือตีบอสโมจินะครับ ประมาณนี้นะครับ ปิดไว้เลย ก็อันนี้ auto ฟาร์ม bone ใช่ปะฟาร์ม bone ปะวะ อ่ะจริงด้วย อันนี้เป็น auto สุ่ม bone นะ แล้วก็ตุยมอนไปที่ร้อยแล้วก็ได้ที่เสกมา แต่กูตายไปแล้วอ่ะ ตุยไปแล้ว ตุยไปตามระเบียบเกมเลย ตายไปแล้วนะครับทุกคน โอเค อันนี้ก็ฟาร์ม bone ได้นะครับ อันนี้คือฟาร์ม bone นะ ก็สามารถฟาร์มได้นะ เดี๋ยวเราเนี่ยจะลองไปที่เขาเรียกว่าไงนะลองไปที่ตรงไหนวะ มันคือเกาะของ กูมาผิดที่แล้วช่างมันแล้วกันนะครับ โอเค อันนี้ฟาร์ม mastery ผลนะ ฟาร์ม mastery ผลกับปืนนะ เดี๋ยวลองปืนสิ เดี๋ยวผมรอ skill ดีกว่าว่ะ รอ skill cooldown แป๊บนะฮะ เดี๋ยวจะใช้ skill ว้าไปเกาะใหม่นั่นเองนะครับ โอเค ขึ้นมาละ แล้วก็มาเรียกกันนะครับว่าจะไปที่ไหน ผมไปเกาะโกโก้ ปึ๊บ teleport มาละ แล้วก็เปิดฟาร์ม mastery ผลไปเลยนะครับ ปึ๊บ นะ ผมจะฟาร์ม mastery ปืนนะครับ ไม่รู้มันจะฟาร์มให้จริงไหมนะ เปิดไปแล้วไม่เห็นไปเลย delay หรือเปล่าทุกคน หรือฟาร์มไม่ได้ปะน่าจะฟาร์มไม่ได้นะ ผมเปิดไปแล้วมันไม่ไปอ่ะ น่าจะไม่ไปนะครับทุกคนนะ ประมาณนั้นนะฮะ มันไม่ไปจริงด้วย แล้วก็มี auto ทำหมัด electro auto ทำหมัด god นะครับ ตรงนี้เหมือนจะ โอ้โห V4 ก็มีเหรอ เอาเป็นว่าไว้แค่นี้ก่อน เดี๋ยวลองมาที่ dungeon ซิว่านายเนี่ยจะซื้อผลพระได้ไหม <laughs> ระบบการซื้อชิปเนี่ยคือมัน bug ทุกค่ายเลยไหมเดี๋ยวผมต้องมาดูนะฮะ เดี๋ยวต้องมาลองกันนะครับ ก็ ผลพระอันไหนวะ มันเลื่อนไวเกินเว้ยทุกคน ดู เลื่อนอย่างเร็วเลย อันนี้ พระอยู่ไหนเนี่ยมันเร็ว <laughs> เลื่อนเร็วเกินไป โอเค เดี๋ยวจะลองเป็น อะไรก็ได้สักอย่าง อ่ะ อันนี้น่าจะเป็น ได้ใช่ไหมนะครับ แล้วก็เปิด auto ซื้อชิปอันไหน อันนี้ซื้อชิปใช่ไหม โอเค ผมไม่แน่ใจอาจจะเป็นชิปไฟก็ได้นะทุกคน ใครจะไปรู้ แล้วกดอันนี้ไป อันนี้มัน ต้องเปิดตอนเข้า auto ชิปยังไงวะ ข้างล่างนี่เอ่ย ไม่ใช่ ทำไม UI มันเลื่อนไม่ลงวะ บั๊กหรือเปล่าครับทุกคน ทำไมคุณเลื่อน UI ไม่ลงวะเนี่ย เอ้า อยู่ดีก็เดินกลางอากาศได้เฉยเลย เอาเป็นว่ามันซื้อชิปไม่ได้ หรือว่ามันกดดันชิประยะไกลไม่ได้ทุกคน ใช่ไหม ผมไม่สามารถเลื่อนได้เลย UI เนี่ย เลื่อนไม่ลงด้วย ใช้มือดิ เลื่อนไม่ได้อีก What the fuck เกิดอะไรขึ้น เกม สคริปต์ เกิดอะไรขึ้นครับ ไม่ได้ปะ งั้นก็ต้องใช้ผลสินะ ว่าไปที่ โอเค ไปก่อนนะครับ ต้องเอาชิปมากดเองแล้วสินะ เราก็ต้องมานี่เองสินะ <laughs> แล้วเราก็มากดไปเลย เอาเวียนเลย ลืมไป โคตรเมาเลยคนเล่นเนี่ย โอเค เราก็กดไปเลยนะครับ หนึ่งรอบ ปึ๊บ มาดูกันว่า มันจะใช้ผลได้จริงๆไหม ผมกลัวมันไม่ใช่ได้อะดิ เอ้า ได้จริงด้วยนะครับทุกคน เปิดตอนเข้าดัน โอเค อันนี้เป็น auto awake skill นะครับ หรือว่าทำ auto ซื้อ skill ให้อัตโนมัติประมาณนั้นนะครับ อันนี้สายฟ้าเหรอ นึกว่าได้ แล้วนี่ก็ลงดันสายฟ้านะครับทุกคน ถือว่าใช้ได้นะครับ เหมือน auto ซื้อเนี่ยจะซื้อได้นะครับ แต่ว่า แต่คือเราต้องมากดเอาอะนะทุกคน <laughs> เข้าใจไหมแล้วผมก็แปลกใจด้วยทำไมมันเลื่อน UI ไม่ลงนะทุกคน สมมุติผมมาฟังก์ชันอันแรก ผมยังเลื่อนลงเว้ย แต่มา dungeon ปุ๊บ ข้างล่างผมเลื่อนลงไม่ได้เลย เกิดอะไรขึ้นกับเกมนี้ โอเค ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าจะดันเสร็จในกี่นาทีนะ ก็ผมมองว่าน่าจะใช้ประมาณเวลาประมาณ 2 นาทีก็น่าจะดันเสร็จนะทุกคนเนาะ เพราะว่าค่ายนี้มันค่อนข้างตึงอยู่แล้วนะครับ มาม่าฮับเนาะ ก็ถ้าจะถามว่า UI มันเหมือนอะไร ก็มันเหมือน อะไรวะ บอกไม่ถูกนะครับ เออก๊อปสคริปต์ไปก่อนปึ๊บ โอเค ประมาณนี้ เดี๋ยวผมเนี่ยจะตัดมาในตอนที่ดันเสร็จนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวคลิปมันจะยาวนะ อัปโหลดก็ค่อนข้างจะนานด้วย เพราะว่าเน็ตไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่ เอาเป็นว่าเน็ตมันไม่ค่อยเร็วนะ มันใช้เน็ตมือถือนะ เป็นเน็ตซิมนะครับ ไม่ใช่ Wi-Fi นั่นเอง โอเคนะครับ ตอนนี้ก็น่าจะมาถึงดันสุดท้ายของผลสายฟ้าแล้ว ก็ใช้เวลาไปประมาณเท่าไหร่นะ 3 นาทีไหม เพราะว่ามันได้2นาทีดีกว่า2หรือ3นาทีเลย นี่ครับ บอสก็ตุยไปแล้ว โอ้ย แต่ว่าโดนค่อนข้างเยอะเนี่ย ในดงดันไม่สามารถเปิดฮาคิสังเกตได้นะ โอเค ตอนนี้ก็ดันเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ประมาณนี้นะครับผม คงจะไม่มีอะไรแล้วแหละ คงต้องไปแล้วนะครับ โอเคนะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้ยังไงก็ช่วยคอมเมนต์กันด้วยนะ ก็ในคลิปนี้ผมขอตัวไปแล้วนะครับ Goodbye.